สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไป พอกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์วันอาทิตย์สุดหรรษา ครับผม มาซื้อของครับวันนี้ ซื้อ แนวสู้ลูกกินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสู้ลูกกิน วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์วันนี้สบายเลยครับ วันอาทิตย์สบายอุราครับพี่น้อง โอ้แดดดีขนาดนี้พี่น้อง ฮอตแดดมันเมืองไทย แดดหนาวเด้อ บ้านเฮานี่แดดร้อนเด้อ ที่นี่แดดหนาวครับผม โอ้ยดูล่ะ นี่มาอ่อยต่อยที่เขา เฮ้ย เล็กน้อยครับเห็นหน้ากันก็ทักทายกันพี่น้องเฮ้ยว่าซั่นเฮ้ยไปว่าสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับผมคุณพี่สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> ขออนุญาตสวัสดีมือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ครับกระทุงครับผม <laughs> สบายดีครับผม วันนี้แดดดีครับวันนี้บรรยากาศไม่ชมครับ ครับบรรยากาศไม่ชมด้วยนี่พี่น้อง โอ้นี่พี่เพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพครับเพิ่นมาเบิ่งผมดูอยู่ครับเลย เว้าภาคกลางเพิ่นครับผมพี่น้อง เว้าอีสานเพิ่นแต่เพิ่นบ่ฮู้เรื่องนะครับ <laughs> โอ้นี่บรรยากาศสวยงามครับวันนี้แดดส่องดีมากครับผม โอ้วันนี้ได้ไส้กรอกครับผม ได้ไส้กรอกกับเบคอนไปทำให้ลูกชายทานครับผม พอดีเพื่อนลูกมาเล่นด้วยครับผม นี่ครับผม สวัสดีเมืองห้องเย็นครับคุณพี่ครับผม <laughs> วันนี้บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ แสงแดดสอดส่อง หิมะครับผมนี่ แสงแดดสอดส่องหิมะ แดดดีมากครับแต่หนาวครับผมนี่ครับต้นสนนี้ เกาะกันสวยงามมากครับผม นี่ครับ บรรยากาศมา ให้ดูให้ชมครับผม เมืองช่องฟิต หรือเมืองน้ำแข็งนั่นเอง แดดดีครับผมสวยงามเลยครับวิว นี่ครับผม วิวงามมาก นี่ครับผม สวัสดีทางใต้เริ่มละลายแล้วครับผมเยตบอยครับโกเทนเบิร์กบ่ครับ ทางใต้บ่ค่อยมีหิมะดอกครับนี่ทางใต้สวีเดนนี่ครับผม นี่ เข้าบ้านนะก่อนพี่น้องเฮ็ดทุกเขา สู้ดูกินนู่นครับ เข้าบ้านแล้วนะครับผม นี่ นี่ครับฮอดบ้านแล้ว ดีครับลูกมาเล่นน้ำเอเลเลยนี่หมูลูกมา ถอดเสื้อถอดผ้ากันเด้อพี่น้อง ขออนุญาตกันด้วยครับ เสื้อกันหนาวกันเหนียวกัน โอ้ ไม่ขอ ได้บ่ ให้ไอ้พ่อเธออีกสักครั้ง บ่ว่าสถานะหยังขอเทื่อสุดท้าย ให้ขอได้บ่ ไม่ถึงบ้านแล้วครับโอ้ ข้าวได้จังน้อกินได้เนาะ นี่ครับ สวีเดนจะสิบโมงเช้าแล้วแม่นครับผม สิบโมงเลยด้วยครับนี่ สิบโมงพอดีเลยครับผม นี่นะครับเห็ดเนี่ยหาลูกกิน นี่ครับมันครับผม วันนี้ออกสไตล์ ออกซีดานิดหน่อย เพราะว่า หมูดูมาเล่นน้ำครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมโอ้บ่ทันเป็นไร ซิมมา เอาจักหน่อยครับผม นี่ครับผม ต้องอุ่นนิดนึง ยังประกอบครับ ก็ได้เป็น นี่แหละครับ เบคอน ห้าสิบกว่าโคนด้วยครับนี่ แล้วก็ ขนมปัง อันนี้ขนมปังแข็งแรงครับขนมปังแบบเป็นแผ่นนี้ครับ ให้ลูกกิน อันนี้เป็นไส้กรอกครับผมจะมาทอดให้ลูกกินครับผม ต้องพกถุงนะครับอยู่นี่ <coughs> แม่นครับผมพี่ ทำให้ลูกกินครับผม ช่วงเช้า เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขามาเล่นด้วยครับผม ถุงนี่แบบเก็บไปที่ดีเลยครับสิ แบบว่า อยู่นี่ไม่อยากบ่อยากซื้อถุงนะครับต้องอันนี้ไว้ครับผม ครับผม <laughs> นี่ เก็บไว้ใช้คราวหน้าก็สบายเลยครับ นี่เลยครับผมนี่ ถุงอเนกประสงค์ นี่ครับอันนี้เบคอนครับทำให้ลูกกินครับผม อืมใส่ถาดแล้วนี่ ใส่ถาดอบเลยครับนี่ อาหารมักซิดาง่ายเป็นยัง โอ้ครับผมบางกอกสี่โมงแล้วเป็นบ่ครับพี่ นี่ครับ อันนี้เบคอนเทลงทีเลย ง่ายๆเลยครับนี่ เครื่องถุงพ่อครับเดี๋ยวเขากินโอเบิร์ต นี่ครับผมอย่างนี้เลยแล้วก็ เจ้าเข้านี่เลยครับ นี่ตู้อบ นี่นะครับตู้อบ ป๊าบเข้าไป ไฟเต็มที่ไปเลย นี่ครับอบไว้ สักพักครับผม แล้วก็นี่ มาคนเดียวที่ไปก่อนนะพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะทอดนะครับนี่ ตั้งหม้อกัน นี่ ตั้งกระทะไว้ก่อนครับ ก่อนอื่นต้อง ล้างมือก่อนครับผม เพื่อความสะอาด และพลานามัย อ้ายขอได้บ่ ให้อ้ายพอ เธออีกสักครั้งบ่ว่าสถานะหยัง ขอเทื่อสุดท้าย โอ้ถุงมือส่งหน่อยซะเนาะนี่ นี่ครับผมอันนี้ก็จะทอดครับพี่น้อง ทอดสู่ลูกกินแล้วนี่พี่น้องเลย นี่ ทำแบบง่ายๆครับสไตล์บ้านๆ ฮอทดอก มันก็จะตั้งน้ำไปก่อนนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกอย่างดีมันด้วยพี่น้อง ใส่ทอดให้ดูครับผม แน่ไปแล้ว กรรมวิธี ง่ายๆเลยครับ นี่ครับผม ตามสูตรง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่ครับผม พาอย่างนี้เลยครับไส้กรอก ตามสไตล์ผมเลยละพี่น้อง นี่ครับผม เรียบทำกินง่ายๆครับ นิดหน่อยเขาเจ้ากินง่ายเลยพี่น้องนี่เราสีดานี่ เฮ็ดให้เขากินเขาเจ้ากินครับ พ่อพ่อแม่เขาเจ้าให้คิดจังซี่ละส่วนมากอาหารสีดาเฮ็ดง่ายครับผม เฮ็ดฮอทดอกก็กินแล้วก็แล้วครับผม อันนี้เมียผมไปเฮ็ดงานครับวันนี้ ส่วนพ่อแม่ก็ตำบักหุ่งครับอาหารหลัก แค่นี้ก็พอครับไม่ต้องไปที่รีตองครับแต่ว่า ไม่เสมอกันก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ต้มเนื้อได้พี่น้อง ต้มเนื้อเมียเห็ดเมื่อวานเนี่ย นี่ก็สิอุ่นแล้วครับเนี่ย ทำการอุ่นแซ่บๆ ที่กับข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับผม โอ้ว่าเมียกินข้าวจี่ว่าฉันได้เช็ดข้าวจี่พร้อมนี่พี่น้องมันนี้ วันนี้จะจี่ข้าวด้วยนะครับ โอ้ร้อนแล้วครับผมพี่น้อง ร้อนแล้วก็ ไส้กรอก ใส่เข้าไปเลยครับ นี่พี่น้อง นุ่มๆเลย ทอดง่ายๆเลยครับ ตามสไตล์ไปเลยพี่น้อง เฮ้ยมวนแล้วแล้วก็นี่ นี่สงสัยจะเสร็จแล้วครับ ครับแล้วครับ หน่อยหนึ่งเนาะ สวัสดีครับผม นี่ได้หรอวะเนาะเบคอนเบคอน เบคอนไปยังเบคอน สงสัยจะต้องเอามาทอดแล้วนี่ผมว่า เดี๋ยวพาพ่อเพื่อนมากินข้าวแล้วนี่ เพื่อนอยู่สี่คนใช่ไหมลูก เออเดี๋ยวพ่อทำข้าวให้กิน ลูกมารายงานแล้วว่าเริ่มหิวข้าวกันแล้วว่าสัตว์ นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันเสด็จมันก่อน เอ๋อพอท่านใจวัยรุ่น พระเจ้าทอดเลยดีกว่านี่พี่น้อง เบคอนทอดเลยครับ วัยรุ่นเริ่มหิวแล้วไม่ทันใจแล้ว เวฟไม่ทันแล้วครับ ทอดไปเลยดีกว่า นี่ไปเลยครับผม อืม พลิกเลยพี่น้อง พลิกไปเลย แน่พลิกเสร็จแล้วครับพี่น้อง ต้มก็เริ่ม บูบูได้นี่พี่น้อง นี่ ต้มก็เริ่มเดือดแล้ว เบคอนก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับผม ไอ้นี่แล้วแล้วเด็ดพี่น้องฮอทดอกเสร็จแล้วครับนี่ฮอทดอกหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมเสร็จแล้ว ก็จะเหลือ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่มันด้วยครับ ลงไปลงไปเลย นี่ครับ ผมชูรสชาติเนี่ยเอา เอารสดีนะพี่น้อง รสดีบ้านเฮาเลย รสดีใส่ไปเลยครับนี่ เพิ่มแบบว่าให้มันนัวนะพี่น้อง นัวจะน้อย แล้วก็ ข้าวเจ้าเข้ากันเด้อพี่น้อง เขย่าให้เข้ากันเลยครับนี่ นี่ อือหือ ก็จะนัวครับ จังหน่อย สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้ลูกกินครับวันนี้ แม่บ้านไปทำงานครับ ช่วงที่ได้ครับพี่น้อง ตัวได้เราขึ้นมา ใส่ไงยังบ่ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สองท่านเข้ามารับชม นี่ครับพี่น้อง เทตรงนี้เลย ชิมดู อืม ได้การครับได้การ เป็นไก่ข้างในพี่น้อง พี่น้องอาหาร นี่ครับผม จัดไปให้เลยสิพี่น้องสี่จาน แล้วก็ โอ้เดี๋ยวนะพี่น้อง อืมเสร็จแล้วครับ เปลี่ยนซ้อน สีดาส่วนมากเขาจะบ่ใส่ บ่ใส่ซ้อนครับผม เขาใส่ส้อมนะครับ นี่ครับผม เขาจะใส่ส้อมแนวนี้ ก็ได้กินอันนี้ครับมีสองอย่างครับผม อันนี้จะเป็นขนมปังแข็งแรงครับ นี่ก็ได้สิกินนะสิ ต่อไปกันพี่น้อง นี่ครับผมอาหาร เช้าของลูกๆครับ คุณสิท่านะครับคุณสิท่า นมครับ ไฟ ไฟเอ้ย พาเพื่อนมากินข้าวอเล็กมาลูก มา
ไม่ต้องไลฟ์
เออเดี๋ยวพอพอ สวัสดีแป๊บนึงก็พี่ก็จะปิดโอเคไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ โอเคพอกันไหมได้พี่น้องก็สวัสดีแล้วสวัสดีครับ ดู